มาตามสัญญาเลยค่ะว่าสงกรานต์เราจะมาทำเมนูไข่ผำกันค่ะทุกคนนี่เลยเริ่มจากการตักนะลุ้นหน่อยค่ะเดี๋ยวจะหัวทิ่มลงไปในสระนะคะ ไข่ผำที่เลี้ยงจากบ่อธรรมชาติต้องทำความสะอาดกันเยอะหน่อยค่ะ
ต้องล้างกันหลายน้ำหน่อยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาจะมีดินติดอยู่ค่ะนี่เลยค่ะล้างแล้วก็
เอาเศษหญ้าแห้งอะไรออกให้หมดค่ะแล้วน้ำ
เสด็จ
สามสี่ ครั้งเลยค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไปกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ถ้าเราเลี้ยงในกระบะมันจะไม่สกปรกค่ะทุกคนจะสวยสะอาดแบบนี้นะคะ เราไปดูเมนูแรกกันค่ะห่อหมกไข่ผำค่ะทุกคนทุกคนก็ทำเหมือนห่อหมกทั่วไปนั่นแหละทุกคนใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ แต่แค่ใส่เพิ่มคือไข่ผำเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนใส่ไปตามใจชอบได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราไม่นึ่งหรือย่างนะคะ เราอังกระทะเอาเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆเลยค่ะ ไปต่อด้วยยำทะเลไข่ผำค่ะ อันนี้ก็ตามสูตรยำทั่วไปเลยค่ะ แค่เพิ่มเติมคือไข่ผำเข้าไปค่ะทุกคน เมนูนี้น้ำมันซดจนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อร่อยมากเพราะมีเม็ดไข่ผำอยู่อ้ออย่าลืมลวกไข่ผำก่อนนะคะ ไข่ผำต้องกินแบบสุกๆนะคะ ดิบๆไม่ได้นะคะ ทุกคน อาจจะมีพยาธิในผักสดค่ะทุกคน มาดูนี่เลย พอเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยซดหมดจนน้ำไม่มีเหลือเลยนะคะ นี่ไงห่อหมกอังกระทะค่ะ และอีกเมนูหนึ่งไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ผัดขี้เมาใส่ไข่ผำค่ะ ทุกคนอร่อยมากบอกเลยหมดเกลี้ยงทุกเมนูเลยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ